พระประธานปางป่าเลไลที่มีอยู่เพียงสององค์ ถ้าพูดถึงวัดกัลยาณมิตรคนส่วนใหญ่นั้นก็มักจะต้องนึกถึงหลวงพ่อโตซัมปกงที่ประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารหลวง และขึ้นชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แต่จริงๆแล้วในพระอุโบสถของวัดกัลยาณมิตรนั้นประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลซึ่งมีเพียงสององค์ในกรุงเทพมหานครเท่านั้น ที่รัชกาลที่สามทรงสร้างพระราชทานให้ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ส่วนอีกหนึ่งที่นั้นได้พระราชทานให้ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถของวัดบางขุนเทียนใน